คาคากีคัก
ค่ะค่ะค่ะคี เขาแค่ขอไข่
กุกกี กองกูกังเคยค่ะ
คือ
อยู่ในการคอคอคอ
ควยอ
ควยชโน
เอ้ย คังคี ขงคา
คาคาเค้นเคสใครเคสใครแขกคอควาย
คาคาเคงเคไข่ ไข่ไข่
คือโกโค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 ครับ
คอควาย
คือ คังคีคาคอง
ขายของ
ยังไง เหี้ย
เขาคาของ
คือคากาคงแข็งกลางนะคะ
คู คูค้าขี้คาเคอคังกีขา
คังใส่คูเครื่อง
คันขี้กาคือ
เรามาลองเดดบา ตัวร้ายที่ควายเธอแล้วกัน
ครัวขายขี้เขือคัก
มาเริ่ม
เอาดอเด็กไหมดอเด็กไหม
คันขี้แกคือเขา
เคยเขา ไข่
ใคร
เคยเคยเคยคันคา
เคย คา
เขียวแค่
เขียวแค่ใคร
ใครเคยขี้แค่แค่แค่
เคยคันคาเคเค ใคร
ใครเคยขี้แค่คง
ใครเคยขี่
คงไข่
ไข่
ขาย
ใครเคยที่ขาคงคาง
ไก่เคยขี้แค่คงแค่ ใครเคยขี้แค่แค่แค่
ใครเคยขี้ขาคงไข่
ก็เขามันแค่ครัวแค่
เขาเข่งเข่งกลัวไข่ขี้ไข่ขี้ไข่เขาขดากดำ
ใครเขาแค่ คัน
บอกว่าดอเด็ก
เปลี่ยนเป็นดอเด็กดอเด็กดอเด็กดอ
ดอดู
ดอดง
ดอดุงดูเดาใดๆดุกได้ดอได้แดดูดู
ดูเดาใด ดูได้ ได้ แด ด ดีฟอฟันดอฟัน
ี ฟัง
ฟัง
โฟก
ฟด
ฟฟัง
ฟัน โอแป
ดี ฟังฟีแฟฟฟังฟุก
แปฟาฟุก
ฟีไฟฟีแฟ
ไฟ แฟ
ไฟ โฟไฟ
ไฟไฟ
ฮอนพูก
ฟี
ฟ้า
ฟ้า
ฮอนพูกฮอน
อูฮาวาวาวา
หัว เฮ้ยสอโซ่สอโซ่
สายสีใส่ส้มใส่สีใส่เซใส่สีใส่ส้มใส่
ใส่เศร้า สนใส่สีใส่ทรงใส่
ก็ไก่ก็ไก่กึ่งกูกะไก่กะ
ซึ่ง กึ่งกู กะไข่
ไก่กะ
กอกะ
กะงอกัก
กอกะ
เกอก
เกอกึ่งกก
เกอ
กูกัวไก่
กัวไก่ อะไรต่อวะ
กากไก่
อะไรวะ
กากไก่กู้ไก่
ดอชดาดอชดาดอชดาร้องไงวะ
โอ้โห
เหมือนล้อเด็กแหละมันเหมือนล้อเด็กอะ
อะไรต่อวะ
จากใดดูใดที่ดันตะดาตะดอดาเดอเดอเออเออเออจบ
ไอ้ดูเด้อ เด้อ
ดุก
ละบอก
ได้
ยังไม่จบอีกเหรอ
ดอเด้งดังดีดุกกี่ที
ดูดกี่ที
เหี้ย ดู
ดอแดเดือยดา
เปลี่ยนตัวมาเอาตัวต่อเต่าต่อเต่าตูด
ตุก
ตุ
ตา
ตา
ย
ตาเตตุตาตาต
ต่อเต็งตังตี
ตาตาตา
า ตาเตอตา
ตาย
ตาตาเตียไตเสียไตเลยเฮีย
เล่น เล่นคุยอะไรกันอะไร
ต่อตู
ต่อตู่ต่อตู่
ตะตงตูเตาไตไต
เฮ้ยเรามาเล่นแบบต่อเต่าเนี่ย
อีไต
แล้วเปลี่ยนเรื่อยๆเปลี่ยนเรื่อยๆเนี่ยเล่น game แบบต่อเต่าก็ควายก็ไก่อะไรเนี่ย
เออมึง
ก็ไก่ถึงฮอนคู่เลยไหมสัตว์
ใจเย็นเอาดอเด็กคุยกันแบบดอเด็กดีกว่า
เดี๋ยวดีนะดอเด
ได้เดียดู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 ได้ได้ดิ
ดาเดินเดินเดินแบบใดด้วยเนี่ย
ด้วย
ได้เดียขอได้เดียดอดูดากหน่อย
ด้วย ได้ด้วย ดูดักหน่อย
ได้ดุมดีดิด้า
นะได้ดุงดีนะ
จะดูดอทจะดูดอท
ดาดูเดิน
ดูดิด้า
ดาดอนดิง
จะต้องดิง
ดาคอนลิงดาก้อนกิงดาก้อน
แต่ก็กวยโอกิง
มึงกอไก่แล้วเลยเฮีย
ดัง
โกกิง
ตกลงดอเด็กหรือดอใดวะ
ใกล้เคียงกูก็ไก่ไก่
จะดุดดออะไรก็ได้
ใกล้เคียงกูก็ไก่ไก่เนี่ย
ดีตอนนี้เราจะมาโดนแลลานะ
กอไก่ไงกอไก่
กังกี กองกิ๊กผงกงอยู่โอ้เคียพูดไม่ได้พูดยาก
กง
อ๋อ
ว่ะ
กง
กงอยู่ในบ้านนะกงอยู่ในบ้านอา
กู
เดี๋ยวก็
กงอะ
กันกูกะกะ
ไปก็กงกงเลย
กูกันกูนะ
ปั่นตวย
หัวคู่
ตัวตู้
อันนี้ใครเนี่ย
ไปด้วย
อ้าวสวัสดี
สวัสดีนะเราเอง
สวัสดีนะดาเด
เฮ้ยอันนี้ใครอันนี้ใครวะ เฮ้ยมึงมาออนทิ้งไว้ทำไมวะ
ยังท้องแข็งเลย
ดอดึงได
เด้าจริงเด็กก็บดเอ้ยเอ้ย
ตึงได้ ดาวดาว
ตะกร้าตะกร้า
เฮ้ยร้องเพลงไว้
ตะกร้า
บีบมะนาวฆ่างู
ดิบดาวดาดู
บีบมะนาวแค่งู
เฮ้ยร้องเพลงนี้กันดีกว่า
อะไร
เพลงไอ้เนี่ยบอกให้เธอไปดุยเดอไปดุยเดเดา
เพลงอะไร
ดุยดับเดาดอน
โดน ดอเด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 
บอกให้เธอไปเดาเธอไปเดาก็เขาก่อน
เดไปเด
เธอมันเป็นอะไรทำไมเธอไม่นอน
ดุยดิดุย
เธอจะเป็นแผ่น
กูจะแหกตรงนี้มึงรู้ไหมกูโคตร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 วอน
โคตรวอน
โคตร
อยากให้พวกมึงมาช่วยกูก่อน
ก็
มึงละอยู่ตรงไหนกูละซ่อมเครื่องก่อน
ไอ้สัตว์เอ้ยกูกดไม่ทันแน่นอน
กูเลยอยู่ตรงนี้กูวิ่งผีอยู่นี่เอาอยู่ก่อนอยู่ก่อนกัน
อยากจะไปหามึงแต่ ขามันไม่
กูจะเข้านอน
<laughs> มึงตายค่อยโทรมา
กูใกล้ตายแล้วไอ้สัตว์เอ้ย
กูจะหามึงยังไงดี ไม่ได้ฮิ
ไม่รู้ยังไงไอ้ควาย
ไม่ได้อะไรเลยไอ้หำ
กูส่งเมสเสจหามึงไปทุกที
มึงก็ไม่ยอมรีกูสักที
มึงรีบก็เข้ามา
มึงอ่านแล้วไม่ตอบหาพ่อมึงดี
โอ้ยเหี้ยมึงเข้ามาเถอะ
กูวิ่งเข้ามาหามึงแต่มึงกลับยืนวันนบี
ยืนฉี่ยืนฉี่
เฮ้ยมันอยู่ตรงมึงมั้ย
ยังไงยังไงยังไงกูก็ไม่รู้
ตอนนี้ใกล้ๆใกล้ๆมันเดิน สปีดไล่ลาวอยู่ อ๋อ
มาตามาตามาตามา
เฮ้ยมึงต้องมีคนมาช่วยไอ้ยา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 
โอ้ยละมาตามาต่อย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  เอาจะเสร็จอยู่แล้วมือ
อยาก
บอกให้เธอมาหิวเธอมาหิวกับฉันก่อนบอกให้เธอมาวางมึงคิดจะวางมึงก็วางกูน่ะเจ็บชิบหายมึงจะวางแรงทำไมรู้ไหมก็พอกูจุกชิบหายเลยไอ้ผีหน้าจะไร
ไอ้เหี้ย Dead by Daylight The Musical
Dead by Daylight เป็น game ไม่ตลก
มึงไป ค่อยโทรมา
โอ้
กูเดินใกล้มึงเข้าทุกๆที
ไอ้นี่ก็ยืนอะไรวะ เปลี่ยนเพลงมั้งดีกว่าไป
ดอยแดงดอยแดงเด้อเดีย
ฉันมันแค่ ไอ้นี่
ดันแดใดได้
เด่นได้ดอแดดันดันจะเด้าจะหลัก
จะเด้าเลย กูตายแน่นอน
บอกให้เธอมาเคาะมาล็อก
ดูดอได้ได้ได้
ดูดอเดยได้ได้ ดาดอยเดียงได้ดู ดาดูดังดัวได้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 ตรงรี ดาดิงดังดังดัง
ได้คนมีจะเม
อยากยินคำว่าปัก
เกี่ยวปัก คนมีจะเมดิ
คนมีจะเมเริ่มว่าไงนะ
ดึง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 เอาเวอร์ชันจมูกใช่ไหมเวอร์ชันจมูกนะ
ดอเด็กก็ได้ดอเด็ก
ให้เจ็ด
ดำได้เดดดึงดำดำ โดแดดามดาวดังเด้งดิมดอดดากดองดี แดได้เดได้เดดูได้ได้ดี ดาดีดอเดาดีดงได้ดักดำดอนแดนดอดัดดาได คู่คิงไข่คาโค ไข่คังไข่โคโคโคคงคอหักคายไข่คู่
ให้
หูกังหักเฮาให้ กะหังให้หูให้ฮี
กอไก่ กะเก้าเกกะเกกเกกะกีกะ
ไก่เก่งไก่เก่งไก่ไก่กล้วยเกย
ดอเด็ก
ได้ดูดำดวม แดวดีดาเดเดือเดิน
รอเอารอเรือรอรอเรือ
ได้ดูดิงดิงเธอมีจมูก มากมาย จะจมูกเยอะไปไหนคนหรือพี่นกขีโอ ยิ่งดูยิ่งมีจมูก
โดนห้อย
ดึงดึงดึง ดึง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 
เฮ้ยพี่ปางแม่งไล่กูอะ
ร้องเพลงกูเพี้ยนเหรอ
เหี้ย Dead by Daylight
เฮ้ยเธอทำไมตัวเธอจึง ขาดำ
เดินวนหาพี่มึง
โอ้แม่งามค่ะดำเป็นดินสอขนาดล้านบี
โอ้ดำ
มึงดำไปไหม ก็ดูเหมือนจะไม่มี
ไม่มีใครมาช่วยมึงดิ
จอดำอย่างนี้ไวรัสเข้าหรือคอมลืมเสียปลั๊ก
ฮะ
จอดำไอ้พี่คนละจอดำไอ้สัตว์
เอาล่ะ
อ๋อจอดับแล้วนะ
ดองแดงดังดังใดดูดิ้งอะไรจิม
โต
โต เฮ้ยไปเลยไม่ต้องมาช่วยไม่ต้องมาช่วย
เพราะมันมีควายด้วย
เฮ้ย ฟังไว้นะ การโอ้โหกูอยากไปมาก กูอยากไปมากกูอยากไปมากกูจะตายแล้วเฟีย
เอากูอยาก
ไอ้เฮียกูตายก่อนมึงดิไม่เชื่อกู
อะไร นายจ๋าอย่าเพิ่งซ่อมได้ไหมจ๊ะ
ดานเดินดานเดิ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 นเดียนรู้
โอ้โหสองคนมึงเนาะก็ซ่อมทั้งคู่เลยนะ
ซ่อมอะไรแล้วเปิดประตูแล้วจะไปแล้ว
นั่นแหละเปิดทั้งคู่เลยเนาะไอ้เย็ด แล้วเข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลย กูปล่อยดีกว่า
ไม่รู้น้ำหนักเท่าไร
มันเป็นผลพวงของเพลง
ดาดังได้ดูได้ดี รับพลังเข้าไป
โอ้สกุนอต
เฮียกูตายแล้วกูตาย
เอาเพลงอะไรอีกดีวะ
เดลกบอย
เพลงอ้าวนี่มันร้องไงวะลืมแล้ว
ดาวได้
ได้ดูได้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 
ดู ได้ดีดา
ได้ดีดีดี
เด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 ียเดา
เดินนังเดิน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 
ไม่เหมือนที่คุยกันไว้หมูป่า
ดี
อ่ะ what the fuck
หมูป่า โอเคครับผมดิบดีก็ต้องโดเด็กเดือดดีเดือด เดือดดีด้าเดือดโดม
ตอนนี้นะ
อย่าลืมเจ็บตานะ
อย่าลืมเด็บดานะ
อย่าลืมเด็ดดูดนะอย่าพูดนะอย่าพูด
อย่าลืมเจ็บ
อย่าลืมเจ็บตูดนะบาย ฟักยู